สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องเพิ่มศักดิ์เองก็อยู่ที่บ้านเป้านะครับ ตำบลบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นของเฮานะครับ อยู่นี่ก็เป็นฟาร์มงัวขุนพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งงัวขุนระยะสั้นนะครับ ซึ่งเพิ่นได้ไปเอางัวขุนหรือว่าไปเอางัวมาจากตลาดนัดนะครับ ตลาดที่เพิ่นไปเอาก็คือตลาดนัดชนบทนะครับ อำเภอเมือง จังหวัด บ่แม่นอำเภอเมือง อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่นของเฮานะครับ ซึ่งตลาดนัดชนบทก็เปิดทุกวันศุกร์นะครับ ตลาดเปิดทุกวันศุกร์นะพี่น้อง ไซส์งัวหรือว่าเรทงัวที่เพิ่นไปเอามาก็อยู่ประมาณที่ 7-8 เดือนครับ หย่านมแล้วพอดีนะครับ นี่ยังโตอยู่ข้างหน้านี่เนาะ ยังโตอยู่ข้างหน้านี่ก็สิเป็นเพิ่น วิธีเพิ่นเลือกเพิ่นก็สิเอาพวกโครงสร้างใหญ่ เนื้อหนังใหญ่ กล้ามเนื้อมัดท้ายเยอะนะครับ แล้วก็งัวสิบ่มีตำหนินะครับ แผ่นหลังตรงนะครับ หนอกตรงขาหน้า แล้วก็ที่สำคัญเลยเพิ่นที่เลือกเอางัวที่ว่าสูนเข้ามาแล้ว สูนเข้ามาแล้วมันก็สิเบิ่งง่ายดูแลง่ายนะครับ ส่วนคอกอยู่นี่ก็เป็นคอกของลุงสมบูรณ์นะครับ อยู่บ้านเป้า ตำบลบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 10 กันยายน พ.ศ. 2566 ครับพี่น้องครับ ต่อไปไปเบิ่งตัวดำนี่ครับ อยู่นี่ก็เปิดทุกตัวนะครับ เปิดทุกตัวนะครับ พี่น้องอยากได้งัวเข้าคอกเข้าขุนนะครับ เป็นงัวเนื้อก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ บ่ว่าสิเป็นทางเพจ Facebook เพิ่มศักดิ์ Channel หรือ TikTok เพิ่มศักดิ์ Channel นะครับ งัวขุนระยะสั้นนะครับ งัวขุนอยู่นี่อิงหลักธรรมชาตินะครับ บ่ได้ไปเร่งอาหาร บ่ได้ไปเติมอาหารหลายนะครับ เลี้ยงให้กินหญ้าคาบหนึ่งนะครับ บ่าย 3 4 โมงแลงก็ให้กินฟางนะครับ แล้วก็ให้นอนพักผ่อนไปสร้างเนื้อนะครับ ดำนี่ก็มีราคาอยู่นะครับ ก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ งัวอยู่นี่จะบ่ได้เฮ็ดหมันพี่น้องนะครับ จะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ต่อก็ได้นะครับ จังหวัดดำนี่ก็ลองโทรมาพูดมาคุยกับลุงสมบูรณ์เบิ่งก็แล้วกันนะครับ ตัวต่อไปเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นงัวขุนนะครับ นี่งัวขุนคือกันนะครับ พวกนี้ก็จะอยู่ประมาณ 4-5 เดือนพี่น้อง นี่ 4-5 เดือนแล้วนะครับ งัวพวกนี้ก็สิมีเลือดผสมนิดๆนะครับ งัวไทยเนื้อหลาย งัวผู้นะครับ บางตัวก็สูนเขาแล้วนะครับ บางตัวก็สนเขาแล้ว บางตัวบ่ทันได้สนเขาเด้อพี่น้องนะครับ นี่จังซี่ เนื้อชัดๆ เลยนะครับ เนื้อหลายนะครับ เนื้อหลายพี่น้องนะครับผม เนื้อหลาย นี่จั่งตัวย่างเข้ามานี่ ตัวนี้ก็เนื้อหลายครับ เรื่องราคาก็ลองเข้ามาโทรเข้ามาพูดมาคุยมึงกันแล้วกันนะครับ บ้านเป้านะครับผม ตำบลบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เขตพื้นที่ที่รับได้ส่งได้ก็มีอำเภอบ้านไผ่ อำเภอชนบท แล้วก็บ้านแฮดนะครับผม สามอำเภอนี้นะครับ ต่อไปเลยครับ นี่เป็นโรงที่สองนะครับ โรงนี้มีอยู่สี่โต ห้าโตนะครับ นี่ นี่ ตัวนี้ก็ลำตัวยาวดีนะครับ ลำตัวยาวดี เนื้อหลายพี่น้อง เนื้อหลายนะครับ ราคาตัวนี้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้ 20,000 ครับพี่น้องครับ นี่ ตัวนี้ก็ขุนได้ระยะแล้วนะครับ ขุน 7-8 เดือนแล้วนะครับ นั่นครับผม เนื้อหลายครับ รับรองเลยครับ อยู่นี่เนื้อหลายแท้นะครับ ตัวต่อไปครับ ตัวดำ ล็อกนี้กับล็อกนี้สิเสนอราคาให้พี่น้องเท่าใดเนาะครับ ลุงครับ ล็อกนี่ ตัวนี้ 25 เลยครับผม อยากได้ 25 เนาะครับเนาะ 25 ครับ 25,000 ครับพี่น้องนะครับ ลำตัวหนาดีนะครับ กล้ามเนื้อมัดท้ายเยอะนะครับ หนอกใหญ่พี่น้องนะครับ เอิกใหญ่ไหล่กว้างนะครับ นี่ บราห์มันลูกผสมนะครับ โตข้างกันนี่แหละครับนี่ โตข้างกันล่ะครับ 25 พี่น้องนะครับ มึงเหลี่ยมโตนะครับ เหลี่ยมโตดีนะครับ ตัวนี้หนาดี เหลี่ยมโตดีนะครับ เหลี่ยมโตดี หนาดี เนื้อหลายนะครับ เอิกใหญ่ไหล่กว้างดีนะครับ กล้ามเนื้อมัดท้าย กล้ามเนื้อส่วนท้ายหลายดอกนะครับ ส่วนสูงก็จะอยู่ประมาณ 135 36 บวกเลยพี่น้องนะครับ อยู่นี่บ่ได้เฮ็ดหมันจักโตนะครับ ถ่ายพยาธิ ถ่ายพยาธิแล้วก็ใส่ยาบำรุงอย่างเดียว แล้วก็เอาเข้าขุนเลยนะครับ สูตรธรรมชาติครับอยู่นี่ ตัวนี้ติดดำนะครับ แม่นั่นสิเป็นแม่ดำนะครับ ก็เลยได้แม่มานะครับ คอกนี้แหละครับเนี่ย คอกนี้บ่ทันได้ว่าเนาะพี่น้องนะครับผม เอาสุดท้ายก็ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ 094 471 6461 พี่น้องนะครับ ผมพี่น้องผู้ที่อยากได้งัวขุนนะครับ เขาขุน หรือว่าไปทำเนื้อนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ สามารถติด เลี้ยงอิงหลักธรรมชาติพี่น้องนะครับ คู่นี้ถ้ายกคู่นี่มีส่วนลดให้เนาะครับเนาะ คู่นี้ถ้าเอาไปทั้งคู่มีส่วนลดหลายเด้อพี่น้องนี่ นี่ บริการรับส่งบ่ครับ บริการให้มาเอาเองเด้อครับพี่น้องนะครับ ให้มาเอาเองนะครับ นี่ หรือว่าเข้ามาชมคอกชมฟาร์มก็ได้นะครับ มาพูดคุยเจรจาศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้กันก็ได้นะครับ กับลุงสมบูรณ์นะครับ ตำบลบ้านไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ อำลาพาจากกันเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ